ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวาน เดี๋ยวพี่เพ็ญพามาดูมะละกอฮอลแลนด์ที่พี่เพ็ญได้ เพาะไว้นะคะพอดีไก่บ้านพี่เพ็ญเยอะเนาะไม่ใช่ของพี่เพ็ญนะแต่ในละแวกบ้านอ่ะมันไม่มีรั้วเนาะ เขาก็จะเข้ามาตะกุยตะกายแถวนี้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำ ตะข่ายแต่ว่าไม่มีเวลาทำสักทีอันนี้ก็เป็นฮอลแลนด์นะคะ อันนี้ก็ ที่มันขึ้นดีอย่างนี้เพราะพี่เพ็ญเอาน้ำแช่น้ำนะคะเนี่ยพี่เพ็ญแช่ แช่น้ำสองคืน แต่ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเทใส่ เขาเรียกอะไรมาเทใส่ ล้อยางรถยนต์ พอดีเวลาพี่เพ็ญรดน้ำแล้วก็รดบัวมันก็ไหลลงไหลลงมันเลยทำให้มากองรวมกันเยอะแยะเลยค่ะ จริงๆจะใส่ถุงดำแหละแต่ไม่มีเวลาเลยค่ะงานเยอะก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็พี่เพ็ญจะรอตอนที่ฝนมันตกเยอะๆอะค่ะแล้วก็เลยถอนไปปักทีเดียวได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ก็เลยจะประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้วยด้วยที่แช่น้ำก็สองคืน แล้วที่มาใส่ แช่น้ำแล้วก็มาเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็มาใส่นี่ก็ราวๆหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะน่าจะประมาณ น่าจะแปดวันพี่เป็นว่าน่าจะได้นะแปดเก้าวันน่าจะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ทำให้ได้ฮอลแลนด์อย่างเยอะเลยค่ะแต่เวลาถอนไปก็เป็นจะถอนทีละสี่ เขาเรียกอะไรถอนทีละสี่ต้นอ่ะให้มันเป็นกอกอเดียวกันอ่ะ ก็ให้เขาได้สักประมาณ ประมาณสูงกว่านี้หน่อยพี่เป็นจะเอาสูงกว่านี้หน่อยคงไม่แกนหรอกเพราะว่าหน้าฝนเนาะ มันจะง่ายหน่อยนี่นี่นี่เดี๋ยวเป็นให้ดูตัวอย่าง อันนี้ที่ลงเหลือจากไก่ตะกุยนะคะ เนี่ยค่ะก็ประมาณหกเจ็ดใบพี่เป็นค่อยถอนไป ก็เอาอะไรงัด หน้าฝนเขาถึงกระทบกระเทือนแต่แป๊บเดียวค่ะเขาจะฟื้นตัวเร็วมากเลย อันนี้เป็น อันอื่นที่พี่เป็นได้เพาะไว้เนาะแล้วก็โดนไก่ตะกุยไปเยอะแยะเลยค่ะเสียดาย พวกมะเขือพวงไร้เม็ดอะไรนี่ก็เยอะค่ะดูพี่เป็น ปัญหาของพี่เป็นคือไก่นี่แหละค่ะ แล้วค่อยมาจัดการเพาะเขาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นแขกดำนะคะตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นเหมือนกัน อันนี้จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นให้เห็นบ้าง เนี่ยค่ะเยอะอยู่ตัวนี้น่ากำลังดีเนี่ยถ้าได้ขนาดนี้กำลังดีมันรู้สึกมันไม่ ไม่เยอะจนเกินไปอันนี้มันแน่นจนเกินไปค่ะ แล้วมันก็จะมาแน่นอยู่แต่ตรงกลาง <laughs> ดูสิเพราะว่าเม็ดมันไหลไปรวมอยู่ตรงกลางหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยคัดออกอีกทีนึงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแค่นี้ก็เยอะแยะแล้วค่ะ ได้แต่สักสิบหลุมก็พี่เป็นก็โอเคโอเคแล้วค่ะเพราะว่าก็ ปลูกไว้ทานเนาะที่เหลือเหลือจากทานก็ค่อยไป ขายไปอะไรอีกทีหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาไปหยอดที่หลุมเลยแต่ฝนนะคะ ฝนไม่ตกเลยที่บ้านพี่เพ็ญนะก็เลยทำให้มีปัญหาแบบนี้ค่ะ ก็เลยต้องมาใส่พวก ล้อรถใส่อะไรไว้ก่อน ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยววันไหนที่ถอนไปดำเดี๋ยวเพ็ญลงให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ